ข้าก็เป็นเช่นแกะตัวน้อย มี
บางครั้ง พ่อก็ไม่คิดว่าบุคคลที่ดูภายนอกดีและบุคคลนับถือก็จะมีโอกาสทำผิดเหมือนคนอื่นด้วยเขาบอกมหาบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอินเดียนั้นมีเพียง ชื่อเดียวเท่านั้นเองคือตมะคันธีแต่ปรากฏว่าเบื้องลึก เวลาที่ท่านอายุ15 ขวบท่านเคยขโมยกำไลทองของบิดานะของแม่เนี่ยกำไลทองของแม่เนี่ย เอาไปขายเพื่อจะเอาไปเที่ยวเหมือนหนุ่มทั่วๆไป แล้วมโนธรรมก็ติเตียนท่าน วันนี้ท่านไปยืนต่อหน้าบิดาเพราะว่าเป็นหัวหน้าบ้านเขียนในกระดาษขอโทษ ว่าผมได้ขโมยไป ลึกซึ้ง ก้มหน้ายื่นให้กับบิดา บิดารับมาอ่าน แล้วก็เขียนแล้วก็ฉีกออก บอกว่าไม่มีอะไรแล้วลูก แล้วก็เรียกตมะคันธีเข้ามาแล้วก็กอด คันธีร้องไห้ในความ เมตตาของบิดาแล้วก็ซาบซึ้งเสียใจต่อความผิดที่เขาได้ทำไป มหาพจน์นั้น เป็นช่วงของอ้อมกอดที่พระเจ้าทรงกอดเราไว้ ท่ามกลางที่เราบางครั้งน่ารักบ้างไม่น่ารักบ้างแต่พระองค์ก็กอดเราเสมอ ทุกครั้งที่เราเนี่ยมาหาพระองค์พระองค์ไม่เคยว่าอะไรนะแม้แต่มีบทลงโทษบ้างนิดหน่อยแต่ไม่เคยพร้อมจะอภัยเราเสมอ วันนี้พระวรสารเป็นวันที่สนุก พอสมควรที่ปีศาจมีการ หลอกลวงพระเยซูเจ้าอยู่40 วันและ3หัวข้อ ที่ปีศาจ ได้ผจญพระเยซูเจ้าก็คือให้เปลี่ยนหิน เป็นขนมปังปีศาจนั้น อยากให้พระองค์ได้สงสัย ในความเป็นพระเจ้าของพระองค์เองถ้าท่านเป็นบุตรก็จงเปลี่ยน หินให้เป็นขนมปังแต่พระองค์ปฏิเสธ ความต้องการฝ่ายร่างกาย เพราะว่า เรารู้ดีว่าการที่จะประกาศข่าวดีนั้น ไม่ใช่ประกาศเฉพาะเรื่องราวของร่างกายเท่านั้นแต่เราต้องประกาศความรักความเมตตาของพระเจ้ามนุษย์ มิได้เจริญชีวิตด้วยอาหารเท่านั้น อย่างที่สองปีศาจให้พระองค์กราบกากมัน ครั้งที่กราบปีศาจนั้นคือการหลงไหล ในอำนาจเกียรติยศที่เรามีซึ่งเป็นของจอมปลอมมันไม่แน่ไม่นอนตำแหน่งแน่นอนไม่แน่นอนเดี๋ยวมันก็หายไป พระเยซูเจ้าอยากให้เรา ปีศาจอยากให้พระองค์ได้กราบมัน นะให้มีความภักดีต่อวัตถุต่อโลกแต่พระองค์ก็ปฏิเสธเพราะว่าวิธีการแบบนี้มันไม่ถูกต้อง ที่เราจะได้เดินเข้าหาองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระวาจาที่พระองค์ได้เปล่งออกไปก็คือ จงกราบนมัสการพระเจ้าผู้เดียว และก็รับใช้พระองค์ผู้เดียวเท่านั้นนี่คือสิ่งที่พระองค์ยึดมั่นงั้นก็ไอ้วัตถุ ที่มี นะหรือว่าเกียรติอำนาจที่มีนั้นก็มีชั่วปั๊บ นะชั่วประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวมันก็หายไป สิ่งที่สามที่มันก็ยังไม่ลดละเลิก พระองค์ไปบนพระวิหารกระโจนลงมาสิ เพื่อพิสูจน์ความรักของพระเจ้าว่ารักคุณจริงรักพระองค์จริง แต่ว่าพระองค์นั้นก็ไม่เอาด้วย พระองค์นั้นบอกว่า อย่าทดลองพระเจ้าเลยพระเจ้าไม่เชื่อเธอหรอกนะเพราะว่าจงเชื่อในพระเจ้าเถิดนี่คือสิ่งซึ่งมันทดลองแล้วก็ไม่สำเร็จในการที่พระองค์นั้นต่อสู้กับปีศาจสามอย่างนั้น เขาคิดว่ามันดีนะแม้แต่พระเยซูเจ้าก็ยังถูกทดลองเราเป็นใคร เราเป็นมนุษย์เดินดินธรรมดาเราก็ต้องถูกทดสอบบางครั้งก็พลาดพลั้งไปบ้างเราก็ต้องขอโทษพระองค์ เมื่อเป็นอย่างนี้สิ่งซึ่งเราควรจะได้ พิจารณาในเรื่องการผจญของปีศาจก็คือว่าเราจะต้องเผชิญหน้ากับมันแล้วก็เอาชนะการหลอกลวงให้ได้ เรามีความโน้มเอียงในลาภยศชื่อเสียงใครมาเยอะเยินยอเราชอบแต่เราต้องเลียนแบบพระเยซูเจ้าที่พระองค์นั้นใช้เกราะป้องกันก็คือการอธิษฐานภาวนาพระองค์ใช้การพีกรรมใช้โทษบาปพระองค์ใช้พระวาจา ที่พระบิดาให้เราก็ใช้พระองค์และทั้งหมดนี้เราจะได้เติบโต และก็เข้มแข็งเพื่อจะได้ ต่อสู้กับความอ่อนแอของเรา ประการถัดมาก็คือเราจะต้องเติบโต ทางความศักดิ์สิทธิ์40 วันที่พระศาสนาจักรกำหนดมานี้ไม่ใช่เป็นพิเศษมากแต่เป็นช่วงเวลาให้เราได้เติบโต ในความศักดิ์สิทธิ์ภาวนาเพิ่มขึ้น บอกตั้งแต่วันพุธรับเข้าภาวนาเพิ่มขึ้นเหมือนพระเยซูเจ้าทรงภาวนา ต้องรู้จักอดอาหารบ้างพีกรรมและในช่วงมหาพจน์การพีกรรม จริงๆแล้วมันก็สุขภาพเราก็ดีขึ้นด้วย และนอกจากนี้ ก็มีอีกวิธีหนึ่งคือแบ่งปันความรักให้กับคนอื่นบางครั้งด้วยรอยยิ้มด้วยวัตถุนี่เป็นสิ่งซึ่ง ภาคปฏิบัติแม้เราจะสวด เราจะพีกรรมแต่เราไม่มีภาคปฏิบัติอันนี้ก็จะทำให้เราสงสัยว่าเราเติบโต ทางด้านความศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ประการสุดท้ายในวันนี้ ที่ทาง พระคัมภีร์อยากจะบอกเราก็คือทุกคนต้องตื่นเฝ้าเสมอ เพื่อไม่ตกในการผจญพระพุทธเจ้าก็เรียกศิษย์ เสมอบอกว่าภาวนารู้ตัวเสมอนะอย่านอนหลับอย่านอนหลับ นั้นเราต้องเชื่อวางใจ แบบอย่างก็คือวัดของเรา วัดของแม่พระ แม่พระนั้นมีความวางใจ ในบางครั้ง แม่พระก็ดูเหมือนในใจก็มันจริงหรือเปล่าแต่แม่พระก็เชื่อ ในพระเจ้าให้พระองค์นำทางตั้งแต่ มีพระครรภ์ต้องหนีไปอียิปต์เชื่อเสมอ บางครั้งไม่เข้าใจแต่ก็เก็บเรื่องราวต่างๆไว้ในใจนี่คือ สามสิ่ง ที่ปีศาจได้หลอกลวงพระองค์แล้วมันก็คงจะต้องหลอกลวงเราด้วยขอให้เราได้ฝากเทศกาลมหาพจน์นี้ ในอ้อมพระหัตถ์ของพระเจ้า และด้วยการปฏิบัติแบ่งปันความรักของเราต่อเพื่อนมนุษย์ในโอกาสนี้ด้วย